กยท.แจ้งข่าวดี มอบประกันภัยอุบัติเหตุชาวสวนยาง 1.4 ล้านราย จับมือทิพยประกันภัย พร้อมดูแลให้ความคุ้มครองแล้ว รับสูงสุด 500,000 บาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยกันเป็นประจำครับ พบกันคลิปนี้ตรงกับวันที่ 18 สิงหาคม 2564 นะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ กยท.ทำประกันอุบัติเหตุ มอบชาวสวนยางทุกช่วงอายุที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.กว่า 1.4 ล้านรายนะครับ โดยให้บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นผู้รับทำประกัน พร้อมดูแลและให้ความคุ้มครองอย่างทั่วถึงแล้ว ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ นายณกร ตันกะวิรพัฒน์นะครับ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยเผยว่านะครับ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ได้ดำเนินการจัดทำประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มนะครับ ให้เกษตรกรชาวสวนยางทุกช่วงอายุนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนกับกยท.ภายในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับจำนวนทั้งสิ้น 1,407,921 รายนะครับ ซึ่งเริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ โดยกยท.นะครับ ได้มอบประกันนี้นะครับ ให้เพื่อเป็นสวัสดิการแก่เกษตรกรชาวสวนยาง กรณีสูญเสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพถาวรนะครับ ซึ่งมีสาเหตุนะครับ มาจากอุบัติเหตุถูกฆาตกรรมและถูกทำร้ายร่างกาย โดยผู้เสียชีวิตนะครับมิได้มีเจตนาให้เกิดขึ้นเพื่อหวังรับเงินประกันนะครับ และสูงสุดรายละ 500,000 บาท รวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่โดยสารรถจักรยานยนต์สูงสุดรายละ 250,000 บาทนะครับ นอกจากนี้นะครับ กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพรายละ 30,000 บาท และกยท.นะครับ จะมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทอีกนะครับ รายละ 3,000 บาท เพื่อเป็นสวัสดิการของเกษตรกร ชาวสวนยางเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทางกยท.นะครับได้มีการพิจารณาและคัดเลือกบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทประกันชั้นนำที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ มีรัฐวิสาหกิจหลายแห่งเป็นผู้ถือหุ้น มีผลงานเป็นที่น่าเชื่อถือ และมีสาขาจุดบริการลูกค้าตลอดจนตัวแทนประกันกระจายครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศ ทำให้มั่นใจได้ว่านะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับความสะดวกในการประสานงาน และการดูแลเป็นอย่างดี นอกจากจะติดต่อตรงที่สำนักงานสาขา หรือตัวแทนของบริษัทในพื้นที่แล้วนะครับ ทางบริษัททิพยประกันภัย ยังมีแอปพลิเคชัน เป็นอีกช่องทางหนึ่งให้เกษตรกรชาวสวนยาง หรือทายาทนะครับ สามารถยื่นเรื่องและติดตามสถานการณ์เรียกร้องค่าสินไหมได้นะครับ เป็นการอำนวยความสะดวก และช่วยหลีกเลี่ยงการเดินทาง การพบปะกับผู้อื่นนะครับ เพื่อปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาด ของเชื้อโควิด -19 นะครับ การดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่กยท.ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของกยท.นะครับ จึงกำหนดเกณฑ์ในการประมูลว่า บริษัทจะเข้ามาเป็นผู้รับทำประกัน ต้องเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ หรือมีเงินทุนจดทะเบียน 500 ล้านบาท เพื่อให้ได้บริษัทที่มั่นคงมีเสถียรภาพ ไม่เกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านมา สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางบางส่วนนะครับ ที่ยังไม่ได้รับค่าสินไหมทดแทนนั้นนะครับกยท.ไม่ได้นิ่งนอนใจล่าสุดนะครับได้ทำหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย วงเล็บคปภ.นะครับให้เร่งรัดบริษัทประกันนะครับที่เคยเป็นคู่สัญญาเดิมกับกยท.ทั้งสองแห่ง เร่งดำเนินการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทายาทของเกษตรกรโดยเร็วที่สุด ผู้ว่าการกยท.กล่าวทิ้งท้ายนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ ที่ทางกยท.นะครับ ได้มอบประกันอุบัติเหตุให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับจำนวน 1.4 ล้านรายนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับจงโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนปลอดภัยไร้โควิดตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ